สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่ติ๊กสิพามาเบิงค่ะแม่ติ๊กสาวยโสมาอีกแล้วจ้ามามาเบิงผักสะเดาของเรานะคะ ผักสะเดาของเราเกิดเร็วมากเลยค่ะ เกิดอยู่ทั้งเกือบทั้งปีเลยจ้ามื้อนี้เฮาก็มาเบิงแม่ติ๊กสิเก็บผักสะเดาไปขายนะจ้าไปลวกขายมัดละสิบบาทนะคะเราเรามาดูผักสะเดากันนะคะ ผักสะเดาต้นนี้เป็นผักสะเดาสามฤดูแล้วจ้ามันสิมีอยู่ตลอดเกือบตลอดทั้งปีเลยจ้า อันนี้ก็เริ่มจะพอกินแล้วนะคะ วันนี้แม่ติ๊กก็จะลวกไปขายนะคะ แซ่บหลายจ้าแต่ว่าก็มีรสขมอยู่จ้ามีรสขมนิดหน่อยอยู่จ้า เราจะรีบๆเอาไปขายนะคะ เพราะว่าเพราะสะเดา สะเดากกนี่มันเป็นเกือบทั้งปีจ้าแต่ว่าก็เกิดบ่หลายถึงฤดูยามนี้ก็สิออกหลายจักหน่อยจ้า ผักสะเดาหวานเขายังไม่ออกนะคะ อันนี้เป็นผักสะเดาสามฤดูแม่ติ๊กปลูกมาหลายปีแล้วจ้าอันนี้ถือล่มล่มแล้วก็ปงไม้จ้ะแต่ว่าก็ต้นใหญ่ขึ้นอีกคือเก่าแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีลวกของเรานะคะ แซ่บจ้ะขมนิดหน่อยจ้ะบ่ขมหลายจ้ะ ดกมากเลย อันนี้เก็บไปแล้วเด้อจ้ะซุ่มหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาลวกกันอีกรอบหนึ่งเราเอาแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ นี่เป็นสะเดาที่เรามัดไว้แล้วนะคะ เราจะขายมาละสิบบาทมัดใหญ่ใหญ่จ้ะพวกเนี้ย เอาดอกแบบนี้ไปขายมันจังหวานดีจ้ะนี่ มันจะไม่มีรสขมจ้ะ ถ้าเราเอาแบบตุ้มๆไปขายมันจะขม เราจะเอารุ่นนี้เพราะว่าสะเดาต้นนี้จะมีรสขมนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลวกกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีลวกของ เรานะคะ มาดูวิธีลวกของเรานะคะแม่ติ๊กก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อจ้า หม้อหนึ่งเขาก็งามงามจ้ะ ยับไปทางนั้นเนี่ยพ่อมอน <laughs> พันมองไม่เห็น เออ มีหน้าหกหกคือเก่าเหรอจ้า มาดูวิธีลวกสะเดาของเรานะคะแม่ติ๊กข้างมันหนึ่งเดือดเลยจ้ะ ก็ลวกลงจักหน่อยจักข้าวจ้ะ เราจะล้างกันสองน้ำนะคะ อันนี้น้ำแรกจ้ะ อันนี้น้ำที่สองจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ตรงนี้ จะให้น้ำเดือดจ้ะเขาก็สมะ ล้างสองน้ำจ้ะจังบ่ขมจ้ะ รสขมก็จังบ่ขมแห้ง จะอร่อยมากเลยนะคะ จิ้มน้ำพริกกินกับป่นปลาเด้อจ้ะ มาชิมดูนะคะว่ามันจะขมไหม อืมขมนิดหน่อยจ้ะ มันมีรสหวานของดอกบานเนาะจ้ะ เพราะว่ามันบานเราปล่อยให้บาน กินกับป่นจ้ะ กินกับป่นกับน้ำพริก น้ำพริกสะเดาหวานนะจ๊ะ จะวิธีลวกของเราจ้ะ น้ำเดือดๆเราก็เอาลงจุ่มข้าวหนึ่งจ้ะบ่โดนบ่ต้องจุ่มโดนเด้อจ้ะ เราจะเลือกดอกที่กำลังจะบานๆจ้ะมันจังแสบจังหวาน มีรสขมนิดหน่อยด้วยจ้ะสะเดา ต้นเนี่ย เราจะรีบเอาไปขายนะคะ ถ้าสะเดาหวานออกสะเดาขมเราก็จะไม่ค่อยได้ขายนะคะ ตอนนี้เราก็จงรีบรีบเอาไปขายนะคะ จากกระหวาน มีขมนิดหน่อยจ้ะขมนิดหน่อย แสบจ้ะแสบซ้ำนี่แหละแสบคันคันบ่ขมเลยก็บ่แสบจ้ะสะเดา สะเดาแท้ของแท้ต้องมีรสขมนิดหน่อยนะคะ กินกระปนจ้ะปนปูเนาะ จะเราจะขายมาละสิบบาทนะจ๊ะ ขายมาละสิบบาทค่ะ มัดใหญ่มากเลย <laughs> ตีเห็นมัดใหญ่ๆจ้า จ้าแม่ติ๊กก็พามาดูวิธีลวกสะเดาของเรานะคะแม่ติ๊กก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กินกระปนจะแซ่บแซ่บจ้ะสะเดาขมนิดหน่อยจ้ะสะเดาต้นนี้ขมนิดหน่อยจ้า มีอะไรอะไรแล้วก็ขายไปก่อนนะคะ
ก็มันลวกเลย
ได้นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็ได้แล้วก็ทำนะคะ
มันนั่น